รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้บอกเลยว่าผมนะครับไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย แต่ผมนะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวญี่ปุ่น ผมเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยว อาหารที่พักบรรยากาศดีๆเยอะแยะมากมายเลยรอคุณผู้ชมอยู่ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ วันนี้บรรยากาศอาจจะแตกต่างหน่อย เราไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกัน ซึ่งสำหรับทริปนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่คิดว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ที่ธรรมดาเนี่ยไม่มีทาง เราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่เมืองอิโตะนะครับจังหวัดชิซุโอกะนะครับบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสำหรับเมืองอิโตะจังหวัดชิซุโอกะนะครับอยู่ห่างจากจังหวัดโตเกียวเนี่ยเพียง1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับนั่งรถไฟมาง่ายมากๆ และที่สำคัญเมืองนี้นะครับถือว่าเป็นเมืองตากอากาศนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย ใครนะครับที่ชอบแช่ออนเซ็นนะครับก็มาได้มีจุดชมซากุระบานด้วย มีวิวภูเขาไฟฟูจิโอ้โหมีอะไรอีกนะ มีเยอะมากมีที่ตีกอล์ฟก็มีสวนสัตว์ก็มีแล้วก็จุดชมไฟก็มีเหมือนกัน บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าให้ติดตามรอดูรายการของเราอย่างยาวๆเลยนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทุกที่ที่เรียกว่าเป็น attraction point ของที่จะอิโตะเมืองอิโตะจังหวัดชิซุโอกะกัน เพราะฉะนั้นแล้วตามบอมมาได้เลยครับ ไปครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องอาหารนะครับของ Southern Cross Resort นะครับในเมืองอิโตะนะครับความพิเศษของห้องอาหารนี้อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูตรงนี้ นี่คือวิวของที่นี่นะครับ สามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิจากตรงนี้ได้เลย นี่อยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศการทานอาหารเช้านะครับ จะดื่มด่ำแล้วก็โอ้โหบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลย แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถเห็นนี่ ที่นี่มีสนามกอล์ฟด้วยยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเดินดูสนามกอล์ฟของที่นี่กันเหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนกองทัพเดินด้วยท้องครับไปตักอาหารกันก่อนครับไปพามาครับ อีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่นะครับเขามีอาหารเช้าเนี่ยเป็นสไตล์ทั้งญี่ปุ่น และก็ฝั่งตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งของญี่ปุ่นกันดีกว่า เพราะว่าตะวันตกเนี่ยเราทานกันบ่อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไป โซบะเย็นนะครับ ทานคู่กับเทมปุระ นี่มีกุ้งเทมปุระนะครับ ตัวโต ข้าวญี่ปุ่นคุณผู้ชมน่ารับประทานมาก ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับว่าสไตล์ Western เนี่ยเขามีอะไรให้เราทานกันบ้างครับไป อึ๊บ สปาเกตตี้สักหน่อยนะครับ เบคอนครับขาดไม่ได้ครับ ที่นี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับ เพราะฉะนั้นว่า ใครที่มาเนี่ยก็สามารถทานได้อย่างไม่อั้นเลย โดยห้องอาหารเช้าของที่นี่ครับจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงนะครับ แต่ว่าปิด 9 โมง เพราะฉะนั้นใครที่มาที่ Southern Cross Resort นะครับ ก็ต้องรีบมาทานกัน โคโลเกะ ฮะ ของดีครับอันนี้ของดี อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไป นั่งทานกันนะครับ ไปดูวิวของภูเขาไฟฟูจิครับ หลังจากทานอาหารอร่อยๆกันไปแล้วนะครับ ช่วงหน้าถึงเวลาที่เราจะปลดปล่อยพลังไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ ติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
ที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ Southern Cross Resort นะครับเขามีสนามกอล์ฟอย่างที่ผมบอก มีก็คือ full course เลย 18 หลุมนะครับ รถกอล์ฟที่เรากำลังนั่งกันอยู่ตอนนี้นะครับ คนที่ขับให้เราเนี่ย คือเจ้าของโรงแรมนะครับ ไทจิซัง <laughs> เนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรม Southern Cross Resort นะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า ไม่ธรรมดามากๆ ยังไงใครที่เป็นสาย อยากท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อยากจะลองออกมาสถานที่ใหม่ๆนะครับ อยากไปต่างจังหวัดของญี่ปุ่น ลองมาที่นี่ที่อิโตะนะครับ เมืองชิซุโอกะนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบการเล่นกอล์ฟก็ต้องลองมาที่นี่กัน เพราะว่าเรียกว่าเป็น full course กันเลยครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับบอมก็อยู่ที่สนามกอล์ฟนะครับของ Southern Cross Resort นะครับที่นี่มีสนามกอล์ฟแบบ full course 18 หลุมนะครับให้กับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวที่อิโตะเนี่ยได้มาเล่นกอล์ฟกันนะครับและความพิเศษของที่นี่คือบอกเลยว่าวิวดีมากหลุมแต่ละหลุมนะครับของเขานะครับไม่ว่าคุณจะเห็นวิวของคาบมหาสมุทรนะครับหรืออ่าวอิสุนะครับก็จะได้เห็น และที่สำคัญคือภูเขาไฟฟูจิ คุณก็จะได้เห็นจากที่สนามกอล์ฟนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวบอมไปเล่นกอล์ฟก่อนแล้วเดี๋ยวเห็นวิวไหนสวยๆ จะเก็บภาพไปฝากคุณผู้ชมกันครับ ไปเลยเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หลุมที่1นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ ภูเขาไฟฟูจิ ได้เห็นกันแล้วครับไม่มีเมฆบังด้วยครับวันนี้บอกเลยว่าโชคดีมากๆเลยและที่สำคัญนะครับอยากจะบอกว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยถึงแม้ว่า จะตั้งอยู่บนที่2จังหวัดของในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าถือว่า ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยถือว่าเป็นของคนทุกคนของคนญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ค่อยเรียกว่าเป็นของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งครับ ไปตอนนี้ พร้อมแล้วเรามา ใช้หัวไม้นะครับลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปลุย <laughs> เกือบ เอาเสียงมืดครับ โอ้ เฮ้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่ Southern Cross Resort นะครับที่เมืองอิโตะนะครับที่นี่มีสนามกอล์ฟอยู่ถึง 18 หลุมด้วยกันหรือว่าพูดง่ายๆคือเป็น full course เลยนะครับซึ่งแต่ละหลุมของเขาเนี่ยมีความพิเศษที่หลากหลายมากอย่างตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงทีที่ก่อนที่เขาจะตีกันของหลุมที่ 13 นะครับคุณผู้ชมจะเห็นบรรยากาศที่บอกเลยว่าสวยงามมากๆจริงๆนะครับนี่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปตรงนี้นะครับเป็นทะเลนะครับที่เราเรียกกันว่าคาบสมุทรอิสุนะครับซึ่งเกาะที่อยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับชื่อเกาะว่าอิสุโอชิมะนะครับซึ่งเป็นเกาะของจังหวัดโตเกียวนะครับเห็นว่าใกล้ๆกับเมืองอิโตะแบบนี้แต่จริงๆแล้วคือเป็นของโตเกียวนะครับคุณผู้ชมครับและที่นี่นะครับเขาก็มีต้นซากุระนะครับที่บานช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับใครที่ มี plan นะครับอยากจะมาท่องเที่ยวดูซากุระบานที่ต้องบอกว่าที่เนี่ยบานเยอะมากๆเลยต้องมาเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ใครที่มาเที่ยวที่อิโตะนะครับแล้วก็ คุณจะได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามของประเทศญี่ปุ่นที่ คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยไปดูกันแนะนำครับให้ลองมาเที่ยวที่อิโตะกันดูครับบรรยากาศดีมาก ใครที่เป็นสายเล่นกอล์ฟนะครับแนะนำเลยว่าให้ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาที่อิโตะครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับและที่สำคัญคือวิวดีมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมไปชมห้องพักกันบ้าง แอบบอกมานะครับว่าห้องพักก็วิวดีไม่แพ้กันเลยเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่เราตีกอล์ฟกันเสร็จนะครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูห้องพักของที่นี่กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าโรงแรมของ Southern Cross Resort นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับบอกเลยว่าเราได้รับเกียรติอย่างมากนะครับ จากเจ้าของที่นี่ ซึ่งเขาจะพาเราเนี่ยมาเดินดูโรงแรมกันนะครับ ซึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้โห ชื่อว่าคิตามุระซังนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคิตามุระซัง คิตามุระซังนะครับ owner of Southern Cross Resort โอเค
サザンクロスリゾートは温泉があって、富士山が見えて、ゴルフ場がある、ホテルがある、全部揃ったリゾートコースです。ぜひ皆さんで楽しんでいただければと思います。
ซึ่งเมื่อกี้นี้นะครับคิตามุระซังนะครับก็ได้บอกเราว่าที่ Southern Cross Resort มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นออนเซ็น
温泉、
golfing
ゴルフ。
แล้วก็ที่พักนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูข้างในกันว่าจะเป็นห้องอาหารรวมถึงห้องนอนด้วยจะเป็นยังไงนะครับไปเข้าไปกันเลยครับไป let's go คิตามุระซัง มาครับตามครับありがとうございますโอเคครับเดี๋ยวเรามาเอากุญแจนะครับที่ล็อบบี้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูห้องพักกันครับ Thank you ครับ นี่ Southern Cross Resort นะครับผมกุญแจมาแล้วมาเข้าห้องพักกันครับทุกคนครับไป นี่ เมื่อกี้รับกุญแจนะครับเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งห้องที่เราอยู่ตอนนี้เป็นห้อง deluxe นะครับของ Southern Cross Resort นะครับอิโตะนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าห้องใหญ่ ๆ แบบนี้ มีเพียงแค่ 2 ห้องเท่านั้นนะครับ ใครนะครับที่มี plan มาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ อยากจะได้วิวบรรยากาศดีๆ ต้องมาที่นี่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องกันแล้วกันนะครับ ที่มี 2 ห้องนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2 ห้องที่เป็นห้องไซส์ deluxe นะครับ จะเป็นห้องที่เห็นวิวแบบกว้างๆแบบนี้จะมีกระจกนะครับ ฝั่งนี้ จากเตียงที่ตื่นมานะครับ แล้วก็จะมีจากฝั่งนู้นให้เห็นกันด้วยนะครับผมต้องบอกว่าห้องก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ตรงนี้คือห้องนอนเนาะ แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็น โซนทานอาหารนะครับ หรือว่าโซนทำงานเผื่อใครที่ ติดงานมาทำนะครับ ก็สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้ ดูทีวีของที่นี่ได้ และมากไปกว่านั้นนะครับ เราอยู่ที่เมืองฮิโตะทั้งทีที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของออนเซ็นเดี๋ยวบอมพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูออนเซ็นในห้องกันตามมาครับ นี่ครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเราโชคดีมากได้มาถ่ายในออนเซ็นของที่นี่นะครับ บอกก่อนว่าในห้อง deluxe แบบนี้คุณผู้ชมจะได้ออนเซ็นส่วนตัวไป ซึ่งก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาทำมาจากไม้นะครับ และที่สำคัญนะครับของ น้ำร้อนของ Southern Cross Resort นะครับเขาเป็นน้ำแร่ธรรมชาติออนเซ็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพิเศษมากจริงๆ การที่ได้แช่น้ำออนเซ็นธรรมชาติเนี่ยเขาบอกคนญี่ปุ่นบอกว่าจะมีความแตกต่างกับน้ำร้อนที่เหมือนกับคนไทยอาบน้ำร้อนครับจะแตกต่างกันนะครับผมนี่ บรรยากาศดีมากครับ อาบน้ำล้างตัวตรงนี้ แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นขึ้นเตียงนอนหลับสบายเลย <laughs> อ่ะโอเค เสร็จจากห้อง deluxe แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูห้อง standard กันต่อจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ มาครับคุณผู้ชมครับสำหรับอีกหนึ่งห้องนะครับที่บอมอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูกันคือห้องแบบ Standard Type นะครับ ซึ่งห้องแบบ Standard เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 35 ห้อง และความพิเศษคือเขามี 2 ฝั่งของที่นี่นะครับ และห้องฝั่งที่เราอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าวิวนี่ โอ้โห ภูเขาไฟฟูจิครับ ไปดูกันครับคุณผู้ชมนี่ คือเอาง่ายๆนะครับ เปิดหน้าต่างมาคุณผู้ชมสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้เลย ซึ่งแต่ว่าตอนนี้โอ้โหน่าเสียดายมากมีเมฆอยู่ตรงภูเขาไฟนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ยังไงใครนะครับที่ตื่นเช้าๆเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุณอาจจะโชคดีได้เห็นภูเขาไฟฟูจิแบบทั้งลูกกันเลยนะครับ บอกก่อนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าห้องแบบ standard นะครับมีทั้งหมด 35 ห้อง ผมถาม คุณเจ้าของโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถนะครับ request ได้เลยว่าอยากจะ ได้ห้องที่มีวิวของภูเขาไฟฟูจินะครับคุณก็จะสามารถมาถ่ายภาพสวยๆได้ในห้องนี้อย่างสบายใจแน่นอนเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราพาคุณผู้ชมนะครับมาโอ้โหไม่ว่าจะเป็นพาไปเดินดูสนามกอล์ฟแบบวิวสุดยอดของที่เมืองอิโตะนะครับรวมไปถึงพามาดูไม่ว่าจะเป็นทั้งร้านอาหารและห้องพักนะครับของ Southern Cross Resort อิโตะนะครับยังไงใครนะครับที่มีโอกาสมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วอยากจะลองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ซ้ำกับใครแนะนำเลยนะครับให้ลองมาเที่ยวที่เมืองอิโตะนะครับในวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการ The Diary ของเราแล้วนะครับบอมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโตอิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่ด้วยนะครับสำหรับเทปนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับการอำนวยความสะดวกการถ่ายทำทริปญี่ปุ่นโดยบริษัท Odakyu Electric Railway สามารถคลิกเส้นทางเที่ยวที่เว็บ Odakyu ได้เลยนะครับรวมไปถึงเมืองอิโตะด้วยนะครับคลิกไปได้เลยนะครับที่ itospa.com นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมีสถานที่เที่ยวที่พักที่แนะนำรอคุณผู้ชมอยู่ไงวันนี้บอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่อิโตะมีที่ท่องเที่ยวที่อื่นที่สวยๆรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนเจอกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้